หลายคนมีคำถามค่ะว่า หากเราทานผักผลไม้ปกติธรรมดา โดยไม่ทานอาหารเสริมเลย เราจะสามารถมีผิวพรรณที่ขาวกระจ่างใสได้หรือไม่คำตอบก็คือได้ค่ะ ผักผลไม้ช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสได้เช่นกัน แต่มีข้อแม้นะคะว่า เราจะต้องทานผักผลไม้เหล่านั้นในปริมาณที่มากเลยทีเดียวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากเราต้องการทานวิตามินซีให้ได้ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน เราจะต้องทานส้มถึง สิบหกถึงยี่สิบ ผลต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งส้มที่ทานไปนั้น เราจะไม่ได้แค่วิตามินซีอย่างเดียวนะคะ แต่เรายังจะได้ในส่วนที่เราไม่ต้องการเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย นั่นก็คือน้ำตาลหรือยาฆ่าแมลงนั่นเอง ซึ่งแปลว่า หากทานในปริมาณที่มากเกินไป มันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีอย่างที่คิดแน่นอน แต่อาจจะเกิดผลเสียตามมาในคราเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะ เช่นเดียวกันกับ VAIVA by Pichlook ที่มีทั้งไลโคปีนและแคโรทีนอยด์ในปริมาณที่สูง จึงสามารถช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณได้เป็นอย่างดี แต่การจะทานผักและผลไม้ปกติ ให้ได้ไลโคปีนและแคโรทีนอยด์เทียบเท่ากับการทาน Pichlook หนึ่งเม็ดนั้น เบื้องต้นเลยก็คือจะต้องทานมะเขือเทศคริสตัลถึง สามสิบหกจุดเจ็ด ลูก หรือเทียบเท่ากับมะเขือเทศสีแดงถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด ลูก เพื่อให้ได้ฟลอรอศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด ในปริมาณ ห้าสิบห้า มิลลิกรัม และต้องทานข้าวถึง สี่ร้อย กิโลกรัม เพื่อให้ได้ไรซ์เซรามายเพียง สิบ มิลลิกรัมเท่านั้นค่ะ นี่แค่ สอง ตัวหลักเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่รวม pine bark grape skin เอส โอ ดี คอลลาเจน zinc และ B complex แล้วปอยก็เชื่อค่ะว่าไม่มีใครสามารถทานอาหาร เพื่อให้ได้สารพฤกษเคมีในปริมาณที่สูงมากถึงขนาดนี้แน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ เพื่อความสะดวกและได้สารบำรุงผิวที่สูงเพียงพอกับความต้องการของผิว การเลือกทานอาหารเสริมจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ